ลิกกี้เปลี่ยนเป้าหมายที่นั้นซายักครับผม วิ่งเทรดมาบิงสไตล์หนึ่งทีบิงสไตล์อีก2ทีไม่เรียบร้อยเฟิร์สบาร์นั้นนิกมาได้มา
Dire are scanning for enemies.
เดินผ่านครับผมโอ้แต่ตีแล้วครับมีโปสการ์ตายเองฮะ เปิดเรียนเทลิเอตใส่ครับผมสต็อป โนวันชันเรสคุณไปหนึ่งทีผมเรียบร้อยไปฮะ โรเจอร์ครับ ทางด้านซานี่ดูดเลือดมาไล่ไปที่ตัวของโนวันโนวันมีลูเทสถอยออกไปได้ครับ ดูดเลือดมาต่อครับผมกลิ้งโลริงไปใส่หนักครับผมซานี่ดูดเลือดสูบรัวๆมาดูดเลือดย้ำต่อผม4ตัวเอาไม่ลงเลยเนี่ยมีสต็อปเหยียบไว้หลับช่วยครับผมมีโปสกา และด้านนี้ครับผมเข้าไปฮุซาผมจะไม่เห็นป่าซันนี่ก็ยังไม่ตายผมซิลิเชนจับล็อกย้ำต่อขึ้นสวอปไปที่นั้นไอเอลตายเองครับผมดับเบิลเอ็ดปาดมามีโปสกาครับผมยังรอดอยู่ครับและนี้ถอยลีกูกลับครับเปิดต้นโปร ตีย้ำไปที่นั้นฟานิกแปลงร่างมาก่อนฟานิก อ้อมผ่านกันไปฮะสแตมพีดครับผม ซิลิเชนจับล็อกมาต่อที่โรเจอร์โรเจอร์สวอตมาเข้าออกไปได้ผมดาเมจไม่พอครับไอเอลรออีกสักหน่อยโดดตีมาได้พอดีครับสแตมพีดครับผม บทไปที่นาลิกีเจอไซเลนไปเชนเรสหนึ่ง วิ่งหลบมาครับผม โอ้ยได้ไปแล้วสโมกสกรีนมาต่อคุณอีกหนึ่งทีโดนแมกนีไทระเบิดตายไปครับลิกีนิก ซิลิเชนล็อกที่ฟันนิกครับผม สวอตบัคเคิลจีเข้าไปต่อเอิร์ธสวิตครับว่าอย่างไรกลิ้งโลริง อันเดอร์ไปสต็อปเหยียบมันลงไว้ผมทางฝั่งเอิร์ธสปริตจะรอดไหมซาอยากตายผม มีโปสการ์ไปรอดครับแรกๆกันนะ โดนตีใส่ด้านฟันอีกไปทีโกเลมยัดลงต่อเต็มข้อผมแล้วดับเบิลเอ็ดปาดไปเฟเทนบอลมาด้วยฮะ สวอตบัคเคิลพุ่งออกไปก่อนครับโรเจอร์ เก็บฟันนิกมาได้ครับลิมแนนตามย้ำต่อโดนตีไปคลิปมาพอดีครับ
Dire's top tower is under attack.
วานเซนที่ลงอินฮิบิตดืดไว้ผม เราย้ำต่อทริกเทรดมาผมเรื่องสโลว์ตายผมรีเควเปิดย้ำมันต่อไป เดินซ้ายอยากครับผมถอยสปอตบัคเคิลจิ้มปิดไปได้โรเจอร์ฮะ
And over here,
สกอร์เป็น5-7
bid farewell to Dire.
ฟันนิกครับผม อุซอมเหยียบไปดับเบิลเอ็ดปาใส่ครับผมที่นั่นอะไรครับ ลิมนั้นมาโดดตีใส่ต่อวาร์ปเลยครับฟันนิก ดับเบิลเอ็ดปาดผมฟันนิกตายฮะ วิ่งไปต่อผมโรริ่งครับ ใส่หนักจัดเต็มโกเลมยัดก็ต่อไปผมสตัมเหยียบลงไว้ครับทางด้านของเลสลูชันสแตมพีดเปิดยัดก่อนไซโคนขึ้นไว้ต่ออีกที อุซอมเหยียบอันลงไว้ครับผมทางด้านของฝั่งเดนพบเป็นตายครับใส่อยากก็ไม่รอผมแรกๆกันเดี๋ยวได้ตัวคอมา
เพลิงแห่ง 20,000ทัศ
โรยดันมาต่ออีกทีผมทริคเทรดลงไปก่อนนิกส์ก็บริไซด์ถอยออกไปตีเซนซัมมอนครับผม
Radiant are scanning for enemies.
ลิกีจะขึ้นเป็นทางด้าน BKB ก่อนตอนนี้เซนที่ ยังไม่โดนเคลียร์ มองเห็นลิกีซิลิเชนไว้ครับผมไซเลนใส่ลิกีไปลิกีก็สโมกสกรีนมาแต่ว่าแรงจัดเลยครับทริคเทรด ปิงสไตล์จากฮุซับฮุซับเหยียบไปที่โดเอลเดอร์ในด้าน แม็กที่ใช้ระเบิดมาใส่มีโบสกาบอลไซนี่เข้ามาต่อซับเหยียบไปไม่โดนใครโรเจอร์โรลิงเดอร์สะดุดไว้ครับเต็มๆที่ด้านโดของฝั่งเรโซ เก่งปิดเหลี่ยมหนึ่งเซนิเชนจับล็อกต่อที่ลิกีลิกีจะโดนดับเบิลเดนเปล่าไม่โดนครับผม ทิงเกิลเทรดหลบไว้ต่ออีกรอบครับวาร์ปกลับไปครับ IL มานาบทดูสุดเลือดไปที่ด้านของเลโซเลโซฮุซับเหยียบสองผมเดินถอยออกได้ไหมอาร์เซนสปิริตตามต่ออีกรอบ คลิกสวอปเวฟหรือเปล่าสวอปมาเข้าไปแล้วยิงแปะมาต่อเอาไม่คลิกสวอปสักทีครับผมทางด้านเลโซตายครับแล้วฝั่งนี้ไซโคนขึ้นยื้อใส่เข้าไว้ครับผมทางด้านซ้ายอยากกลิ้งตัดเข้ามาใส่ซานี่ซานี่ตาย ผมสต็อปไปดับเบิลเอ็ดปาดย้ำต่อครับผมใส่เต็มที่เลยมีโบสก้าตายอีกแล้วฮะไม่รอดเอลเดอร์ท่านและโกเลมยัดสวนเข้ามาต่ออีกที่ผมเลโซตายลีเควียเปิดไว้แต่ทริคเทรดครับผมหลบไปได้ผมนิกส์โยกลงย้ำต่อเจอชาร์เรสขุนยาวไปผมทางด้านโนวันจะดักครับผมจังหวะพลิกครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีครับผมแล้วตอนนี้โซโล่ไม่เล่าผมเปิดมาใส่คนไว้เอ็กโซซิฟลิกี้ครับผมเอาหน้าไปแน่ผมแล้วแตกพ่ายมาเจอด้านของไอเอาโฉบปาดมาย้ำต่อตอนนี้ครับผมตัวแตกครับผมทางด้านชาโดว์ฟีกับซันนี่ตายเหมือนกันฟันนิกจะว้าวกับอะไรกลิ้งมาชนถึงหรือเปล่าถึงด้วยครับผมเรียบร้อยไปครับผมน่าจะทีมไวครับ ไล่แค่นแปลงล่างมาครับผม โอเลมยันลงตรงกลางครับผมไม่มีใครอยู่ครับป๋อแปะไปหรือเปล่าครับทางด้านฟันนิกครับผมล้วงโซโล่ไปแล้วเปิดมารีเควียผมไล่เสิร์ฟไปส่วนเลโซตายผมเจอเนอร์ซันนี่ผมปลดยาวๆครับทางด้านโนวันโบกเซนเนอร์ซันนี่ซันนี่โยกถอยไปก่อนอีกทีไล่แค่เจอไซโคนก็ยื้อไว้กลิ้งมาต่อเอาทางด้านโรเจอร์ก็พุ่งไปจิ้มเหมือนกันผมและแม็กกี้ไทยระเบิดมาทางด้านโรเจอร์ตายครับ ฝั่งมีโบสกากันตอนนี้ก็ผมเจ็บหนักๆไปซันนี่ผมโดนที่ว่าสโมกสกรีนมาดืดใส่เซนเนอร์สโมกสกรีนครับผม ILT แล้วไม่อยู่ตายผมไม่มีบายครับ นิกครับผมก็ถอยครับผมโยกเลนกันจะหนักเลยครับตอนนี้โยกโพซิชันกันไปเฮลเรเซอร์ แปลงล่างมาแล้วลิกกี้
Is Dire going to let
นี่ครับปิ๊งไปกัดสโมกหลอดกัดคลีกัดคลีโอ้อย่างเท่กัดย้ำต่อแปลงล่างแปลงล่าง double kill อย่างเท่ครับผมลิกกี้ครับ นี่นะเอาชาโดฟีนต่อครับผมไปครับหมาข้างเลยครับตอนนี้หมาล่องหนด้วยฮะ ลิกกี้ไล่แค่นะผมสเต็ปนี้ได้แต่ใดมา โรริงไปครับผมหรือเปล่าปิงสไตล์มาเฉือนด้านโนของเลโซครับ แล้วก็สเลนย้ำต่อที่เลโซเลโซครับสแตมพีดได้ไหมโดนสเลนยาวนานจัดครับโรนี่เทอร์ตัดแนวหลังไปเซนเนอร์สโลสโลอาจจะได้แบ็กสโลไม่ได้จ่ายโกเลมแล้ววันนี้ ทีมไฟไม่ได้ผมแล้วตอนนี้ก็ไล่ล่ามาต่อผมริกกี้ครับ ไล่สับไล่สับกระโดดตีใส่เข้าไป IL ครับกระโดด1กระโดด2กระโดด3หมดแล้วครับทุกชาร์จตอนนี้เข้ามาสวอตมาเข้าย้ำต่อซิลิเชนจับล็อกอีกที ล้อมมาผมจะเหยียบสตอมหลับลงไว้แล้วก็สโมกสกรีนมาครับผมทางด้านนี้ก็แปลงล่างมาแล้วครับทิกเทรดมาต่ออีกทีพิกสไตล์อินิบิตดื่นไว้ซิลิเชนจับล็อกต่อลิกิรอตีผมทางด้าน ILT แล้วไปอยู่ใต้ครับทางด้านนี้ดูดสมเลือดมาซานี่ครับไซเลนไปโดนเอิร์ธสเปดครับผมคริสวอมเวฟย้ำต่อเปิดมาอัพพีเวลลีเควียเปิดไปเปรี้ยวซ่าไปหน่อยผมกลิ้งสตันย้ำต่ออีกทีผมอ้าวเดดโพเพชครับผมงานยามไม่เปิดพีเคบี ก็เจอไฮกราวไล่ไถย้ำต่อทางด้านนี้ครับผมปิงสไตล์ไปสโมกย้ำต่ออีกทีครับ นี่ครับผมไล่ล่ามาจะตึมวอลล็อกจะตึมตึมไม่ได้ผมต้องโยกไปก่อนอีกที นิกบีเคบีวิ่งกันต่อไปครับ ยังไม่จบง่ายๆซื้อเกิดมาครับโรเจอร์ต้องมาแก้ก่อนครับโรลลิ่งทันเดอร์ โรลลิ่งทันเดอร์เข้าไปชนนั่นเลโซครับเลมนั้นล้วงมาต่อ IL สโมกสกรีนลงไว้ผมใส่คนขึ้นตัดทางด้านลิกิจากวงนอกทิกเทรดเหลาไปกลิ้งมืดไปครับผมซ้ายอยากพลิกถอยกลับมาโกเลมยัดลงต่อเอาลิกิมีแตกพ่ายผมเสียนั่นเอจิสไปแล้วตอนนี้โรเจอร์ผมได้แบ็กไปเป็นที่เรียบร้อยไลแคนกับด้านตัวของฝั่ง นี่ครับเดดโพเพกำลังเจอลิกิเจอทามมิ่งกิ้งนั่นซ้ายอยากเซตอัพมาแล้วตายไปหนึ่งศพครับเจอม้วนเดียวจบหรือเปล่า ม้วนเดียวอาจจะจบไปแปลงร่างมาผมฟานิก ได้บาแรกกาผมคืนมาหอนเปิดมา โยกไปเอาด้านล่างก่อนครับผมเสีย2ทางครับแบบง่ายๆครับตอนนี้เฮลเรเซอร์ครับ ใช้ timing ได้พอเหมาะพอจอครับผม วิ่งเล่นเลยครับซานี่ครับ เป็นเดดโพเพตครับผมเจ้าหมา กลิ้งมาซื้อของเอ็นกลาง Gaming ครับไม่มีเครื่องบ้านครับอย่าบอกนะม้วนเดียวจบ และโนวันอัพทาเลนมาเจาะบ้านนะครับ ดีเซนดักหลอดครับผมตีรถเกาะไป รถเกาะสิงห์โมงซ่าผมเปิดเอ็กโซมาช่วยกันหาผมเรียบร้อยจบเกมครับต่อเกม3ครับ เหงาเหงา เวิร์ดโปครับ อาศัยจังหวะผิดพลาดของเฮลเรเซอร์ครับชุดเดียวเอาอยู่ ต้นเกมก็เท่แล้วผม เท่ไม่หยอกครับ แต่เวิร์ดโปไม่หยอกครับหมีเดือดนะ25-18ครับผม ปิดตำนานลิกิไลแคนครับ ทีเดียว ผมว่าเดดโพเพจคนเดียวครับผมเอาหน้าไปแนบครับ เรียบร้อยเลยฮะ